ผม TC Channel นะครับ มีรถ มาส่งของอะไรเอ่ย โอ้โห รถไฟฟ้า นะครับ วันนี้เอามาส่งกี่คันครับ
มาส่ง2 คัน
สองคัน
อีกคันหนึ่ง
อันนี้ไปส่ง
อาจจะเปลี่ยนเป็น3 ล้อครับผม
อ๋อ เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเป็น3 ล้อ
เนี่ยที่เอามาส่งแล้ว
อยู่นี่ที่มาส่งแล้วนี่สีเขียวเหนียวซับเนี่ย
โอ้เนี่ยสีเขียวนะ
เป็นไดล่องแล้ว
โอ้ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา 9,900 ครับรุ่นนี้
โอ้ 9,900
9,900 ปั่นได้ มีระบบติดตั้งสัญญาณการขโมยเรียบร้อยล็อกล้อ
ครับ
น่าจะมีขาตั้งแบบนี้เนาะ
อ๋อขาตั้งข้างบ่ครับ
ขาตั้งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อรุ่นนี้ไม่มีครับตั้งข้างมันอยากล่มเด้อครับเด้อ
อันนี้ ขาตั้งเหมือนรถจักรยาน
เพราะว่ามันหนักแบตอยู่ตรงนี้หนักแบตอยู่ตรงนี้ปุ๊บเวลาตั้งเอียงอย่างนั้นจะล้มเพราะแบตมัน4
อืม
ลูก
แบตไง
ครับผม
ของในเหรอนายสั่งเหรอ
เอาซ้อนท้ายได้ด้วยนี่
ไม่ครับ
ซ้อนท้ายได้
นะใคร
รับรถให้เขาเฉยๆเป็นแค่สะพานเฉยๆ
อ๋อครับ
อันนี้เจ้าของจริงๆยังไม่รู้ต้องรอพี่พลีมา
รับรถให้คุณพอลลี่ รอเซอร์ไพรส์คุณพอลลี่กลับมา
อ๋อยังใช่ไหม
อันนี้จริงก็ไม่ใช่ของพี่พลีหรอก
โอเค
นะเขาส่งมาบ้านเลขที่พี่พลีเฉยๆเห็นเขาบอกว่าฝากรับรถหน่อยเด้อนะ
ฝากรับรถแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเจ้าของรถคือใคร
ครับ ใช่ ผมก็รับให้เฉยๆแหละผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> เซอร์ไพรส์สงสัยจะเซอร์ไพรส์นะครับ
เพื่อนพอกัน
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
รถคันนี้ยังไม่รู้เจ้าของนะครับ
ครับผม
แต่มันไปเร็วเนาะใช้ดีอยู่
มันมันเด้อ
แต่ว่า
มัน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 
FC สั่งมาให้แล้วครับ
เอาคุณเต่ามะพร้าวได้ยัง
อันนั้นของคุณเต่าทอง คุณเต่าทองจะเปลี่ยนเป็นสามล้อ
โอ้ เต่าทองเหรอเต่าทองเปลี่ยนไป3 ล้อเหรอ อ๋อ คันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น3 ล้อนะครับ นี่ครับโอ้แสดงว่าคุณเต่าทองชอบ3 ล้อนะเนี่ย ขับสบาย
ผมไม่ได้ใช้อะไร ให้
ขวดน้ำ
ครับมีลูกเอาไว้นึกถึงลูกถึงเมีย
เวลาขี่ไปสองคนได้เนาะ
เพื่อ ขี่ซ้อนลูกซ้อนเมียได้เนาะ
มันไม่ล้มนะ
โอเคเนาะ
อันนี้จริงถ้าจะใช้จริงๆนะผมว่าสามล้อดีกว่านะ
ครับ
สามล้ออ่ะ มันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่า เท่าไหร่เอ่ย
อีกคันหนึ่งเต่าทองคุณเต่าทองนะครับสั่ง โอเคครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงนี้ก่อนเนาะ
ตอน40อันนี้
ตอนนี้
ไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่านะ
รถที่ฮิตมากที่สุดในกกอกก็คือรถไฟฟ้านะครับตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถามเขาแป๊บหนึ่งนะ